สวัสดีค่ะ ชื่อเปียนะคะ อยู่สุราษฎร์ค่ะ พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆค่ะ อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระได้มาเชื่อพระเจ้า และก็ได้รับการรักษาโรคในสิ่งที่เปียเคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคกลัวความแคบ กลัวมุ้ง โรคที่ว่าไมเกรน แล้วก็เวลานั่งก็จะมีปัญหา แม้กระทั่งยืนก็จะมีปัญหา มันจะเจ็บ แต่ตอนนี้ทุกโรคที่เปียเป็น ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักษาให้หายหมด ขอบคุณพระเจ้าที่มีอาจารย์หมอวรุณอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์หมอมารู้จักกับโบสถ์ของอาจารย์คมเอกและอาจารย์หน่อย ซึ่งสิ่งเหล่านี้พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเปีย ซึ่งตอนนั้นเปียก็อธิษฐานว่าขอให้ได้เจอโบสถ์ไฟ ได้เจอกับผู้นำที่เขาเติบโตทางด้านฝ่ายวิญญาณ และสามารถที่จะสอนเราให้เรารู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าจริง ๆ ก็ขอบคุณที่พระองค์ทรงให้เปียได้มาเจอกับโบสถ์น้ำองุ่นใหม่ ได้ผูกพันตัว ขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เผาสิ่งที่เป็นแกลบสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวของเปีย ขอบคุณสำหรับคำสอนทุกคำสอนที่เปียได้เข้าไปฟัง ซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจและเติบโต ขอบคุณที่เข้มแข็งและยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจของเราเปียก็ได้เห็นการอัศจรรย์หลายๆอย่างที่พระเจ้าทรงอวยพรเปียไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ซึ่งตอนนี้ก็มันดีขึ้นมากที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้แก่เปียที่เปียได้มีงานทำการเงินของเปียก็ไม่ติดขัด ในเมื่อเราเลือกที่จะเดินในทางของพระเจ้าและเชื่อฟังจริงๆ เปียก็ได้เห็นว่าพระองค์อยู่กับเปียพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเปียเปียไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ที่ได้มาเจอกับพระเจ้าและก็ได้ฟังคำสอนที่โบสถ์ไม่ว่าจะเป็นคำสอนผ่านทางอาจารย์หมอวรุณอาจารย์ดา อาจารย์คมเอกหรืออาจารย์หน่อยและทุกๆอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บุ๊กอาจารย์บิ๊กอาจารย์โออาจารย์ป๊อปซึ่งมันทำให้เราได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับคำสอนของอาจารย์คมเอก ซึ่งเปียฟังแล้วเปียไม่เคยรู้สึกว่าเวลาเปียฟังอ่ะเปียไม่เคยรู้สึกว่าจะถูกอาจารย์ด่าถึงแม้ว่าการเทศน์ของอาจารย์ท่านจะดูเหมือนกับว่าแรงไป แต่เปียกลับรู้สึกว่าเออมันดีเสียอีก การที่ว่าเราได้เข้าไปฟังสำหรับตัวเปียเองมันก็เหมือนกับว่าเวลาเข้าไปฟังเปียกลับรู้สึกว่าอาจารย์รู้จักเรามาเป็นสิบปี และสามารถที่จะบอกถึงสิ่งที่ไม่ดีที่ที่เราเป็นอยู่ได้ ซึ่งเปียก็เข้าไปฟังแล้วก็ชอบ มันเป็นความชอบส่วนตัว ซึ่งเปียไม่เคยรู้สึกน้อยใจว่าเออฟังแล้วจะโดนอาจารย์ด่า ฟังแล้วจะโดนแบบนั้นแต่กลับยอมรับว่าเออใช่เราเป็นแบบนั้นจริง ๆ แล้วก็มีสันติสุขทุกครั้งที่ที่เข้าไปฟังคำเทศน์ของอาจารย์คมเอก ถึงแม้ว่าเออมันจะดูแบบเร่ง แต่ว่ามันก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ให้ดีขึ้นขอบคุณ เปียก็อยากจะบอกพี่น้องว่าถ้าอยากจะฟังของอาจารย์คมเอกอ่ะคือเปียมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งว่าอย่าใช้หูฟังค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าท่านใช้หูฟังอ่ะท่านจะรู้สึกว่าโดนอาจารย์ด่าแต่เปียไม่เคยใช้หูฟัง เปียใช้ใจฟังค่ะ เพราะท่านเทศด้วยใจขอบคุณพระเจ้าค่ะ